กำลังเดือด ไม่อยากคนเยอะค่ะ ตอนนี้นะตีนไก่แบบเปื่อยมาก ยิ่งคนยิ่งหักอ่ะ ตีนไก่ นี่กระดูกหมู กระดูกหมูสามกิโลนะคะ แล้วก็ตีนไก่สองกิโล แล้วก็ เอ่อ หมูสับอีก อ่า สองโล แล้วก็นี่ยังไม่ได้ใส่เลือดนะคะ ข้างในนั้นแน่นไปหมดแล้ว แบบยิ่งล้วงตีนไก่ยิ่งหักหมดเลยอ่ะ เนี่ย เพราะพี่ไม่ได้ตักออกไง เห็นไหมคะ มันหักแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไปรอชมรอกินกันเนาะ เตรียมหมู อันนี้กระดูกหมูนะคะ เอ่อ ตีนไก่ เอ่อ <coughs> เลือดไก่ กระดูกหมูทำวันนี้ น้ำเงี้ยวหนึ่งหม้อ กระดูกหมูสามกิโล ตีนไก่สองกิโล เลือดไก่หกก้อน แล้วมีหมูสับอีกสองกิโลนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะทำน้ำเงี้ยวให้ดูนะคะ ติดตามชมนะคะ
ติดเชื้อไวรัสแล้วนะคะ หลังจากที่ตัวผู้นำได้ติดเชื้อไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคม และอาการหายเป็นปกติในเวลาไม่นานหลังจากนั้น ส่วนทางด้านของ
ผัดน้ำพริกค่ะ ผัดน้ำพริกเสร็จก็ใส่หมูนะคะ ผัดหมูต่อ ผัดจนหอมค่ะ แล้วค่อย ปรุงรสอย่างอื่นต่อนะ อันนี้พี่ไม่ทำเผ็ดมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพริกขั่วนะคะ หอมหอม อยากให้เพื่อนๆได้มาอยู่ใกล้ๆจังเลย กลิ่นช่วยเชียว ใส่หมูสับและใส่มะเขือเทศแล้วค่ะ จะผัดจนกว่ามันจะหอมนะคะ จนกว่ามะเขือเทศจะเปื่อยนะคะ แล้วมันจะอร่อยนัวค่ะ ติดตามชมนะคะ น้ำเงี้ยวพี่ใกล้ความจริงแล้วค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะ รอดูต่อไปเนาะ ไม่อยากจะคนค่ะ เพราะว่าหมูเปื่อยมาก เนี่ยเต็มหมดเนี่ยคือข้างในนะหมู กระดูกหมูตีนไก่ แล้วก็หมูสับนะคะ ยังไม่ได้ใส่เลือดอีกนะเนี่ย เห็นไหม หมู ชิ้นเบอเริ่ม แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าจะร้อนแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ แบบเนื้อหมูจะออกจากกระดูกเยอะเลยอะ ขาไก่ก็เปื่อยเยอะเลยอะ เครียดเลยอะ ไม่น่า ไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มันเปื่อยเกินเนาะ พอเวลาตักออกมามันจะไม่สวยไง นะคะ รอนะคะ รอชิมนะคะ